คุณป้า พาทำเองก็มา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ จุ๊บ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  สวัสดีค่ะ นี่ จริงจิ้วฉ่ายไม่ ไม่ค่อยงามแล้ว เพราะว่า ช่วงหน้าฝนเราไม่ได้บำรุงเขา รดแต่น้ำอย่างเดียว เพราะว่าหน้าฝนนี่ใส่อะไรไปก็ไม่งามอะค่ะ มันร้อนมาก มันร้อนมากก็ทำให้ใบหงิกงอ พอใส่ปุ๋ยเข้าไปยังไงก็ใบหงิกงอเหมือนเดิม ใบไม่ค่อยงามค่ะ มานี่ กัดทำไมเนี่ย อันนี้กัดทำไมเนี่ย ใครมีช่องฝากช่องได้นะคะ โพสต์ลงเลยค่ะ ใครมีช่องฝากช่องได้ ช่วยๆกันค่ะ ดูอ่ะ เดี๋ยว บายบาย ค่อยออกมาถางยงถางหญ้า ให้แดดร่มลมตกก่อน ดูเมฆค่ะ ท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกอยู่ครึ้มมาก แต่ว่า เดี๋ยวค่อยบายๆก่อนแล้วค่อยออกมา อีกที อยากถางหญ้ามากเลย สองวันค่ะ ป่วยไม่สบายไข้หนักมากเลย ตลกไหมเป็นโควิดค่ะ เป็นโควิดสองรอบ คนอื่นเขาไม่เป็นเลย เราเป็นอยู่สองรอบ คนอื่นเขาไม่เป็นนะคะ มันน่าจะหายไปนานแล้ว กลับมาเป็นอีก ไปติดมาจากไหนไม่รู้ ตลกมากเลย อันนี้หายแล้ว อาการดีขึ้นแล้ว <coughs> อัดยาไปวันหนึ่งกับอีกหนึ่ง อีกอัดยาไปหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวัน ทุกสามชั่วโมง วันนี้ส่างเลย วันนี้จอมสน วันนี้จอมสน เนี่ยเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูก่อนมานี่อย่าดื้อ มันนี่ มันนี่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  อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวให้ดูนี้นะคะ แก้วมังกรเพาะเมล็ด เชื่อไหมคะว่านี่คือเพาะเมล็ด เพาะเมล็ดนะคะ หกเดือนเอง โตไวมาก เพาะเมล็ดหกเดือน โอ้ยตัวเอาตัวเอาเลยเนี่ย แก้วมังกร ต้นแก้วมังกร อืม ดาวเรือง ปลูกไว้ ปลูกไว้เอาไปวัดวันพระค่ะ ไปไหว้พระวันพระ เครื่องร้อนอีกแล้ว เดี๋ยวไปหาพัดลมแป๊บนึง ร้อนมากเครื่อง อืม พัดลมซอยแน่ โอเค ร้อนมาก ใครมาบ้าง ร่มรื่นค่ะพี่ เอ้ย ร่มรื่นค่ะคุณป้า เพราะว่า ช่วงนี้จะร่มรื่นหน่อยว่าฝนตกแล้วค่ะ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ร้อนมากเลย ร้อน พอได้ฝน ทุกอย่างก็ชุ่มฉ่ำ เข้าร่มหน่อย คุณป้าทำช่องด้วยใช่ไหมคะคุณป้า เดี๋ยวจะเข้าไปดูช่องคุณป้านะคะ <laughs> มีใครอยากออกจอเอ่ย พี่จารุจิตอยากออกจอไหมล่ะ พี่แป้งก็หาเงียบไปเลยเพิ่งเห็นนี่แหละ พี่ทรง สวัสดีค่ะ พี่สมบัติทางนู้นอากาศเป็นยังไงบ้าง พี่สมบัติ พี่ลาล่าทางนู้นเป็นไงบ้าง อืม เดี๋ยวขออนุญาต อนุญาตลงก่อนนะคะ เพราะว่า เครื่องร้อนนะคะ เครื่องร้อนจังเลยอากาศไม่ไม่น่าจะร้อนขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวขอ พักกล้องสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขึ้นใหม่อีกห้านาทีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ See you soon.